ใครที่กำลังมีปัญหาในเรื่องของการงานกับเพื่อนร่วมงานนะครับ ปัญหาอุปสรรคเกี่ยวกับการงานมาฟังทางนี้ครับ สวัสดีครับ ผมหมอฮิมทำนายดวงชะตานะครับ หรือหมอฮิมศาสตร์ล้านนานั่นเองนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาแบ่งปันนะครับ กับเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับตัวเลขและดวงดาวนะครับ เอาเป็นว่าตั้งแต่เล็กจนโตเลยจนแก่เลยนะครับ เราจะมีปัญหาในเรื่องของการงานในช่วงอายุที่เราอยู่ตำแหน่งไหนบ้างนะครับ วันนี้มาฟังกันชัดเจนกันไปเลยนะครับ หลายๆอาจารย์นะครับ ก็ให้ความรู้เกี่ยวข้องกับการทายนิสัย คนเกิดวันจันทร์วันอังคารวันพุธนะครับ มีนิสัยอะไรยังไง แต่ผมเอามาประยุกต์ดีกว่านะครับ เรียกได้ว่าเอาความรู้ของตัวเองในเรื่องของตัวเลขและดวงดาวมาบอกให้ทุกท่านได้ฟังนะครับ คนที่เกิด ช่วงอายุไหนบ้างที่จะมีปัญหาในเรื่องของการงานนั่นหมายถึงว่างานมีปัญหาทะเลาะกับเพื่อนร่วมงาน การงานของคุณจากที่คล่องตัวอยู่แล้วนะครับ กลายเป็นสะดุดหรือมีปัญหาถึงต้องได้ลาออกนะครับ อยู่ดีๆผิดหูผิดตาของผู้หลักผู้ใหญ่ หรือเขาเรียกเหมือนหัวหน้างานนะครับ กลายเป็นเบื่อ หัวหน้างาน กลายเป็นเบื่อเพื่อนร่วมงาน จนตัดสินใจลาออกหรือเปลี่ยนงานนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงของการงานนะครับ ถ้าใครยังฟังคลิปนี้อยู่เนี่ย ย้อนกลับไปในช่วงอายุนั้นๆก็ได้นะ ถ้าเกิดเราอายุเยอะแล้ว เฮ้ย ช่วงนั้นเรามีปัญหาในเรื่องของการงานจริงหรือเปล่านะครับ ถ้า จริงนะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์ได้นะครับอ่ะโอเค ผมได้มาเขาเรียกเหมือนวางดวงดาวนะครับ ว่าช่วงอายุไหนบ้างนะครับ ที่ส่งผลนะครับ ให้การงานเรามีปัญหาในช่วงนั้น ก็คือช่วงอายุตอนแรกเลยตั้งแต่เด็กก็คือ10ขวบนะครับ10ขวบมา10ขวบก็มาเป็นอีกทีนึงก็คือในตำแหน่ง22 22มา34นะครับ34มา46 46ก้าวกระโดดมาเป็น58นะครับ แล้วก็ช่วงอายุ ช่วง58ก็พอนะครับ เพราะว่าหลังจากนั้นก็คือวัยเกษียณแล้วนะครับ ทีนี้ทำไมผมถึงคิดว่าคนที่อยู่ในตำแหน่งนั้นน่ะ เขาจะมีปัญหาในเรื่องของการงานนะครับ เพราะว่าในตำแหน่ง ลัคนาหรือในตำแหน่งทักษะของโลกยังไงยังไงนะครับรวงอายุของคุณจะต้องมีปัญหา เพราะอะไร เพราะมันตกอยู่ในตำแหน่งของเรือนกัมมะนะครับกัมมะคือการงานของเรานะครับ แต่อย่างหนึ่งอย่างใดเนี่ยครับ คนนั้นนะครับ ถ้าเกิด มันมีตัวเลขหรือคนที่เกิดวันเดือนที่ มันส่งผลต่อดาวพระเสาร์เนี่ยก็คือในตำแหน่งของเดือนกัมมะเนี่ยครับมันดีกับส่งผลกับของเขาเนี่ยมันก็จะลดทอนลงนิดนึงแต่ถามว่าผมฟันธงได้ว่าในตำแหน่งที่ผมไล่มาเมื่อกี้ตามอายุนะครับ ทุกคนจะต้องมีปัญหาในเรื่องของการงานแน่นอนนะครับ เดี๋ยวลองย้อนกลับไปดูนะครับว่าช่วงชีวิตของตัวเองตอนนั้นเป็นยังไงกันบ้างอย่าง10ขวบเนี่ย อาจจะมีปัญหากับเพื่อน 10 ขวบก็เท่าไหร่แอดมิน เด็กป.4 ป.4 นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรายังเลี้ยงลูกอยู่นะครับ หากลูกเราไปโรงเรียนนะครับ ดูพฤติกรรมได้นะครับ อายุป.4 คาบเกี่ยวแล้ว ช่วงโตแล้วนะครับ ช่วงคบเพื่อน ช่วงในเรื่องของการตัดสินใจนิสัยตัวเอง ติดเพื่อนไหม ติดเกมไหม ตั้งใจเรียนไหม ครูว่าอะไรไหม อะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะส่งผลกับการดำรงชีวิตของเขาด้วยนะครับ ยังไงถ้าย้อนกลับไปได้นะครับ ลองนึกช่วงอายุตัวเองดูนะครับ ยังไงก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ฝากเทคนิคไม่ใช่ครับ ฝากในเรื่องของเคล็ดลับหรือในเรื่องของ การ เตือนตัวเองไว้นะครับ ว่าช่วงอายุนั้นของคุณจะมีปัญหาในเรื่องของการงานและการเป็นอยู่ในเรื่องของการดำรงงานธุรกิจของคุณได้ดำรงชีวิตได้นะครับ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ